สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูเบนในวิชาภาษาไทยเช่นเคยค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมกันนะคะ เนื้อหาจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ เรื่องหลีกไกลคนพาลค่ะสำหรับเนื้อหาในบทนี้นะคะ จะมีนิทานสอนใจอยู่ทั้งหมด 2 เรื่องค่ะ แต่ละเรื่องนั้นจะมีข้อคิดและคติสอนใจอย่างไรนั้นครูเบนจะให้เด็กๆลองวิเคราะห์กันเองนะคะ เวลาที่เด็กรับชมขอให้เด็กตั้งใจด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมและรับฟังนิทานเรื่องแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นักเรียนมาฟังนิทานเรื่อง กระต่ายแหย่เสือกันนะครับ ยามบ่ายแสงแดดอ่อนลมพัดเย็นสบาย เสือตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ กระต่ายวิ่งผ่านมาเห็นอ่ะเจ้าเสือตัวร้ายชอบจับพวกเรากิน กระต่ายจึงถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสือ นี่แน่แหย่จมูกซะเลย ฟุดฟิด อย่าเล่นน่ะข้าจะนอน ฟิว หลับต่อดีกว่า ตกใจหมดเลย นึกว่าจะโดนกิน เอ๊ะ เจ้าเสือหลับต่ออีกนี่นา นี่แน่ต้องแกล้งอีก อะไรอีกล่ะหกเจ้ากระต่ายมาให้ข้าจับกินซะเถอะ ดึงดึงจับให้ได้สิ นั่นขี้ควายนี่นาได้การละ เอาดอกไม้มาปักรอบๆ เจ้าเสือใกล้เข้ามาแล้ว ต้องแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น นอนอะไรน่ะ ข้าวเหนียวเปรียบพระอินทร์ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง น่ากินจัง ขอลองกินสักคำนะ ไม่ได้ พระอินทร์สั่งให้ข้าเฝ้าไว้ ถ้าใครขืนกินจะถูกพระอินทร์สาปแช่ง เสือเซาซีด้วยความอยากลอง กระต่ายก็แกล้งห้าม ยิ่งกระต่ายทำอิดเอื้อน เสือก็ยิ่งอยากกินมากขึ้น ข้าขอกินคำเดียวเท่านั้น เราเป็นเพื่อนกันนะ เถิดนาพระอินทร์ไม่รู้หรอก เจ้าอยากกินก็ตามใจ แต่ให้ข้าวิ่งไปอยู่ไกลๆก่อนนะ พอข้าตะโกนบอกว่าให้กินได้เจ้าค่อยกิน ไม่อย่างนั้นถ้าพระอินทร์มาเห็นเข้าข้าจะพลอยแย่ไปด้วย กระต่ายวิ่งไปไกลจนแน่ใจว่าเสือจะตามไม่ทันแล้ว ก็ตะโกนมาว่า กินได้เลย หวานปากข้าละ อุ๊บนี่มันขี้ควาย หลอกลวงข้าจะต้องจับมันกินให้ได้ กระต่ายวิ่งต่อมาก็พบรังผึ้งอ่ะรังผึ้งฮ่าฮ่าข้าคิดแผนใหม่ได้แล้ว เสียงของพระอินทร์แสนไพเราะ ใครได้ยินจะเป็นสุขนักอ๋อเจ้ากระต่ายทำอะไรอยู่น่ะ ข้าเฝ้าของของพระอินทร์อยู่นะสิ เสียงไพเราะนัก ข้าอยากฟังช่วยตีให้ฟังสักครั้งเถิด ไม่ได้ พระอินทร์สั่งไว้ ห้ามใครตีฆ้องเป็นอันขาดนอข้าตีเองก็ได้ เจ้าอยากฟังก็ตามใจ ถ้าอย่างนั้นต้องให้ข้าวิ่งไปอยู่ไกลๆก่อนนะ พอข้าบอกว่าตีได้ เจ้าค่อยตี เพราะถ้าพระอินทร์รู้ข้าจะพลอยแย่ไปด้วย กระต่ายวิ่งไปไกลจนแน่ใจว่าเสือจะตามไม่ทันแล้ว ก็ตะโกนมาว่า ตีได้เลย เปรี้ยงอ่ะรังผึ้งจึกจึกโอ้ยโอ้ยเจ้ากระต่ายหลอกลวงข้าอีกแล้วข้าต้องจับเจ้ากินให้จงได้ รีบหนีดีกว่า มันต้องกดแน่ๆอ่ะแม่น้ำทำอย่างไรดี ถ้าข้ามแม่น้ำไปไม่ได้ เสือต้องตามมาทันแน่ อ๋อ คิดอุบายได้แล้ว ปิ้ง จระเข้ทั้งหลายโปรดขึ้นมาบนผิวน้ำเถิด พระอินทร์มีงานให้พวกท่านทำเร็วๆเข้า มีงานอะไรให้พวกเราทำ พระอินทร์รับสั่งให้พวกท่านเข้าแถวเรียงกันเป็นสะพาน ให้ข้าข้ามไปธุระทางฝั่งโน้น ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ข้ามไปเถิด จระเข้ทุกตัวเชื่อว่าเป็นรับสั่งพระอินทร์ยกเว้นจระเข้เฒ่า ขอบคุณพวกท่านทั้งหลายมาก ดึงดึง กระต่ายเจ้าเล่ห์ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก ดำน้ำหลบซะเลย อะแย่แล้ว ตูม โธ่จระเข้รู้ทันเสียแล้วข้าไม่ควรหลอกพวกเขาเลย เอ๊ะเหยียบถึงพื้นนี่นา รอดแล้วเรา นั่นเจ้าเสือมาพอดี เจ้ากระต่ายหนีรอดไปได้ ถ้าเจอที่ไหนจะจับกินให้หมดเลย
ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องกระต่ายแหย่เสือนะคะ เด็กๆได้ข้อคิดยังไงบ้างสำหรับครูเบนนะคะ ได้ข้อคิดดังนี้เลยค่ะ การที่เราจะหลงเชื่อใคร หรือว่าเราฟังเรื่องจากใครมานะคะ เราจะต้องมีการพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนว่า เรื่องนั้นเนี่ยเชื่อได้หรือไม่ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ และข้อ2ค่ะ ก็คือการกลั่นแกล้งผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรกระทำเพราะว่าจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆไปแกล้งเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนก็ไม่ชอบ ถ้ามีเพื่อนมาแกล้งเรา เราก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการกลั่นแกล้งผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำค่ะ เรามาเริ่มรับชมแล้วก็รับฟังนิทานเรื่องที่2กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร และจะมีข้อคิดคติสอนใจเรายังไงบ้างนะคะ เด็กๆไปรับชมกันเลยค่ะ
นักเรียนมาฟังนิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะกันนะครับ ในป่าใหญ่มีลำธารใสสะอาด หมาป่ากินน้ำอยู่ที่ต้นลำธาร เอ๊ะ นั่นอะไรเดินท่องน้ำอยู่ลิบๆอ่ะนั่นมันลูกแกะตัวน้อยอ้วนท้วนน่ากินดีแฮะ เนื้อเจ้าตัวน้อยนี่คงจะหวานอะไรแน่ๆ แต่ก่อนอื่นต้องทำให้เจ้าลูกแกะเห็นว่ามันทำผิดสมควรถูกฆ่ากิน เฮ้ย เจ้าหนู เจ้านี่ชั่วนักบังอาจมาเดินกวนน้ำกินของข้าจนน้ำขุ่นเป็นตม เจ้าต้องถูกลงโทษ ท่านอยู่ต้นน้ำ น้ำจึงไหลจากท่านมายังข้า ข้าจะกวนน้ำกินของท่านให้ขุ่นได้อย่างไร แล้วข้าก็เป็นแกะไม่ใช่หนูด้วยนะ เอ๊ะมันก็ถูกของเจ้า ข้าอยู่ต้นน้ำ ข้าก็ต้องเป็นฝ่ายทำให้น้ำของเจ้าขุ่นนี่นา แล้วเจ้าก็เป็นแกะ แต่ข้ากลับเรียกเจ้าว่าเจ้าหนู เฮ้ย ถึงวันนี้เจ้าไม่ผิด แต่เมื่อปีกายเจ้าเคยด่าข้า เจ้าต้องถูกลงโทษ โธ่ท่านหมาป่า เมื่อปีกายข้ายังไม่คลอดจากท้องแม่เลย นี่เจ้า ไม่ต้องเถียงอีกต่อไป เอาเป็นว่าพ่อของเจ้าเคยด่าข้า เจ้าต้องรับโทษแทนพ่อของเจ้า ในที่สุดเจ้าก็กลายเป็นเหยื่ออันโอชะของข้า อิ่มอร่อยจริงๆ
นิทานจบแล้วนะคะ เรามาดูข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะกันเลยค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรารู้ว่า การคบคนพาลนั้นทำให้เราเสียเปรียบค่ะ เพราะว่าคนพาลไม่มีเหตุผล แล้วก็เราควรที่จะหลีกให้ห่างไกลคนพาลนะคะ ดังสำนวนสุภาษิตที่บอกว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลค่ะ เราเรียนเนื้อหากันจบลงไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นกิจกรรมหลังการเรียนการสอนค่ะสำหรับวันนี้ครูเบนจะให้เด็กๆทำงานในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยค่ะ เล่มหน้าปกสีน้ำเงินนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่ 223 ค่ะ และหน้าที่ 227 นะคะ เด็กๆตั้งใจตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เขียนด้วยลายมือที่สวยงามด้วยนะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงาน และอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ